เอาละฮะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นกันกับพี่ยงอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
สิ่งแรกหลังจากที่เห็นว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเรามาพูดคุยแล้วก็เปิดตัวโปรเจกต์ซีรีส์พิเศษเรื่องนี้ I Hate You I Love You
ครับ ครับ
สิ่งแรกที่อยากจะรู้เลยทำไมถึงชื่อนี้พี่มันคืออะไรฮะ
จริงๆเท้าความมันยากเหมือนกันนะเต๋อ
ครับ
คือมันเริ่มต้นจากการที่ว่าในซีรีส์เรื่องนี้เรากำลังจะเล่าเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายใน5วัน
ครับ เกี่ยวกับน้องๆที่เป็นไบโพล่าหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
ฉันเกลียดคุณแต่ฉันก็รักคุณไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่เป็นไบโพล่า
อ๋อครับ ไม่เกี่ยวนะฮะ
แต่ก็ทั้งรักทั้งเกลียดครับ
อ๋อโอเคฮะ
ครับคือพอมันเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่อยู่ใน5วันนั้นแล้วเกี่ยวพันกับ5ตัวละคร
อ๋อครับ
มันมีความสับสนแล้วมันมีความซับซ้อนของความรู้สึก
อ่า ครับ
อยู่เยอะในตัวละครเหล่านี้ซึ่งตอนแรกเราก็รู้สึกว่าชื่อเรื่องเรื่องนี้มันค่อนข้างยากมากเลยในการที่เราจะ คิดชื่อให้แต่ว่าตอนที่เขียนบทไปเนี่ยเรานึกถึงเพลงเพลงหนึ่งคือเพลงครามของบอดี้สแลม
ครับ อ่าครับ
มันเป็นเพลงที่พูดถึงว่าจิตใจคนเรามันยากแท้หยั่งถึง
อ๋อ
แต่ก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้จะชื่อครามไม่ได้เพราะว่ามันอินดี้มาก
ครับ
มันจะไม่สื่อสารกับใครเลยเลยครับจนกัน
คืออ่านชื่อแล้วนึกไม่ออกว่าจะเล่าอะไร
ใช่ ใช่นึกไม่ออกครับทีนี้วันหนึ่งเขียนบทอยู่พี่วัน
ครับ
ก็ใส่เสื้อตัวหนึ่งมาข้างหน้าเขียนว่า
ครับ ครับ
I hate you
ข้างหลังเขียนว่า but I love you
but I love you
But I love you อ๋อ
ซึ่งพี่ว่ามันน่าสนใจมากคือหนึ่งคืออ่านปุ๊บเข้าใจเลย
ครับ อ่า
หมายถึงว่าก็ hate กับ love มันเข้าใจง่ายมันสัมผัสง่ายเกลียดกับรักอะไรเงี้ยมันเข้าใจง่ายแล้วก็รู้สึกว่าพอเวลามันมาอยู่ในตัวเราเนี่ยเหมือนถ้ามันจะมี
ครับครับ อ่า ครับ
subject ใด subject หนึ่งที่ทำให้เราทั้งรักทั้งเกลียดได้พี่ว่ามันซับซ้อนและน่าสนใจ
อืม ครับ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแล้วตัวละครทุกตัวในซีรีส์เราอ่ะมีความรู้สึกนี้หมด
โอ้โห
ก็เลยอยากใช้ชื่อนี้แทนซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เข้าถึงง่าย
ครับ
ซับซ้อนนะครับแล้วก็ลึกลับที่สำคัญชวนติดตามมากว่าทำไมถึงทั้งรักทั้งเกลียดนะฮะมาต่อกันที่พี่วันนะครับพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นะครับว่าการเขียนบทกับการวางตัวนักแสดงคือน้องๆนักแสดงที่เห็นเนี่ยก็ดูเป็นนักแสดงที่ทุกคนอยากรู้แหละหรือว่าอยากเห็นผลงานของน้องๆในเรื่องต่อๆไปอันนี้เราวางตัวนักแสดงไว้ก่อนแล้วค่อยเขียนบทหรือเขียนบทก่อนแล้วค่อยหาตัวนักแสดงฮะ
ก็คือเริ่มเขียนบทก่อนค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีโจทย์ว่าน้องๆที่จะเอามาเล่นก็จะเป็นน้องๆจะเป็นนักแสดง Nadao เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าไม่ได้เจาะจงว่าใครเป็นพิเศษ
ครับ
เพราะฉะนั้นบทก็ลุยเลยเต็มที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนตัวน้องคนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ อย่างนี้แสดงว่าบทเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวละครนี้ภูมิเป็นแบบนี้จะต้องเป็นคนประมาณนี้แล้วค่อยเลือกว่าเป็นน้องๆทั้ง5คนนี้
ใช่ใช่
นะฮะอ่ะถัดมาครับพูดถึงเรื่องของพี่บอสบ้างดีกว่า เลือกนักแสดง 5 คนนี้มา เพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นน้องๆ 5 คนนี้ครับ
คือพอเขียนบทเสร็จมันก็จะมีหน้าตาของ character คร่าวๆใช่ไหมครับว่า
ครับครับ
หน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วก็เริ่มนึกถึงน้องในนาดาวครับว่าคนไหนเหมาะที่จะมารับบท
ครับ
ก็เริ่มดูก่อนเลยว่าเอ้ยคนนี้มาเล่นบทนี้แล้วน่าสนใจ
อืม ครับ
คนนี้เล่นแล้วใกล้เคียงกับตัวละครเลือกหลายแบบมากครับซึ่งในเรื่องก็จะมีทั้งคนที่ใกล้เคียงกับตัวละครมากๆ
ครับ อ่า
กับคนที่แบบห่างไกลมากๆเดี๋ยวให้น้องๆลองพูดกันเอง
เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวละครของตัวเองกัน
ใช่แต่ทุกคนก็จะมีความน่าสนใจของ character ครับพอมาเล่นปุ๊บมันก็จะแบบว่าเป็น
ครับ
5 คน 5 character ที่มาอยู่รวมกันแล้ว
ชัด
ชัดประหลาดน่าสนใจ
อืม โอ้โหนะฮะ
แต่จริงตอนวางตัวละครเนี่ยมันไม่ได้มี
ครับพี่ยง
choice เดียวนะจริงๆบทนาน้ำก็เคยมีหลาย
ครับ
choice
อ่า
แล้วบทซอนมันก็มีหลาย
เยอะ
choice ทุกตัวละครอาจจะมีหลาย choice
ครับ
เพียงแต่ว่าพอคุยไปคุยมาเรารู้สึกว่า น้อง5คนนี้มารับบท5ตัวละครนี้
ครับ
น่าสนใจที่สุด คือบางอย่างที่บอสบอกแหละว่าบางคนดูเหมาะแบบ
อ๋อ
เหมาะกับตัวละครนั้นแบบใช่เลยกับบางคนรู้สึกว่าอยากปรับเปลี่ยนลุคเขาให้เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมันน่าจะพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ โอ้แสดงว่ากว่าที่จะได้ 5 คนนี้มาเนี่ยก็ไม่ง่ายเหมือนกัน นะฮะแล้วอย่างนี้ผมถามนิดนึงพี่ยงอย่างในกรณีของการเลือกนักแสดงมาเล่นซีรีส์
ครับ
อย่างในกรณีเรื่องนี้เองนี่เราทำการ casting ก่อนด้วยไหมฮะหรือว่าจริงๆก็มานั่งพูดคุยกันอยู่นานว่าตกลงจะเป็นใครดี
จริงๆเรื่องนี้ไม่ได้มี cast ครับแต่ว่ามีการพูดคุยกันในทีมภายในเนี่ยหมายถึงว่ามีช่วงหนึ่งที่เลือกไม่ได้เลยฮะ
ครับ ครับ โอ้
แบบมีความลังเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบเอ๊ะใครดีว่าอะไรเงี้ยอยู่นานเหมือนกัน
ครับ โอ้โห
จนกระทั่งมีกระบวนการขั้นตอนที่เรา
ครับ
อยากทำความรู้จักน้องที่เรารู้สึกว่านี่คือ first choice ของเราอะ
โอ้
มากขึ้นก็เลยเรียกน้องๆทุกคนมาคุย
ครับ มาคุยกัน
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าน้องๆทุกคนรู้เปล่าจริงๆว่าก็ยังไม่แน่นอน
โอ้ซึ่งกระบวนการในการพูดคุยนี่จริงๆกินเวลามาประมาณ3
แต่ว่า
ปีครึ่งจนถึงน้องๆ
ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้น
<laughs> นานไปนะ
ครับแต่ว่าพอทุกคนมาคุยเนี่ยมาทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเห็นตัวละครเป็นเขามากขึ้น
ครับ โอ้เราก็จะได้เห็นตัวละครชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะตอนนี้มาที่น้องๆที่เป็นนักแสดงนำทั้ง
ครับ ครับ
5 ท่านบ้างนะครับเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวละครของตัวเองกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละคนเล่นเป็นใครในซีรีส์เรื่องนี้ ครับอ่ะเริ่มต้นจากโอบก่อนเลย
สวัสดีครับผมโอโอบนิธินะครับผมรับบทเป็นไอครับผมไอเนี่ยก็เป็นเด็กผู้ชายธรรมดาครับผมที่มีความสัมพันธ์กับซอนครับผมซึ่งก็คือพี่ฝนนั่นเอง
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็เหมือนว่าไปแอบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นความสัมพันธ์ในแนวนั้น
อ่า อือหืออันนี้ตัวละครแรกของเราถัดมาน้องปันปันครับ
ใช่ character ไอ
ค่ะปันปันนะคะรับบทเป็นนานะค่ะก็นานะจะเป็นตัวละครเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเหมือนกับถูก spoil นิดนึงอ่ะ
ครับ
มันอยากได้อะไรก็ได้เลยจะมีความที่จะแบบเราอยากได้อะไรเราก็ต้องได้
อ่า ครับ
แล้วก็เหมือนกับ เป็นคนที่จริงใจและเป็นคนที่ตรงมากๆคือถ้าไม่ชอบใครเราก็จะไม่ชอบเลย
อ่า
เนี่ยแล้วก็จะมีการแบบ จะมีความคิดที่แบบ เหมือนความคิดเขาก็จะลายๆนิดนึงค่ะตามเด็กภาษาที่โดน
อ่า
spoil มาเยอะก็ต้องลอง
เด็กที่โดน spoil มา
ใช่ก็ต้องลองดูว่าเขาแบบคิดอะไรเวลาเขาประมวลอะไรสักอย่าง
ครับ อ๋ออ่ะน้องนันนะนะถัดมาน้องฝนครับ
ค่ะฝน ศนันธฉัตรนะคะรับบทเป็นซอนค่ะ ซึ่งซอนนี้ก็จะเป็นสาวสังคม ค่อนข้างเป็นคนที่วางตัวแล้วก็
ชอบคำว่าสาวสังคมมาก
<laughs> นึกออกไหมคะ
<laughs> ครับสาวสังคมครับ
ใช่ คือเราเหมือนแบบชอบอยู่ในกลุ่มผู้คนแล้วก็ชอบให้คนมาสนใจ ดังนั้นเราจะวางตัวดีตลอดเวลาค่ะ
อ๋อนะฮะอ่ะถัดมาน้องเจเจน้องเจ
ใช่
ครับผม
เจเล่นเป็นคนท้องผูกหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ <laughs> คือผมในเรื่องรับบทเป็นไทเกอร์ครับไทเกอร์จะเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ครับ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็จะ
ซึ่งไม่เหมือนตัวจริงแน่นอนอันนี้ผมฟันธงให้น้องผมนี่ไม่มีความเจ้าชู้อะไรเกิดขึ้นแน่นอน
ไม่ ไม่เหมือนครับครับผม ใช่แล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าชอบคุมเกมอะไรจะเป็นคนที่คุมเกมตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะไรเงี้ยใช่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าแพ้ไม่เป็น
ครับ อ๋อ ครับ
ใช่แล้วก็ในเรื่องก็จะมีความสัมพันธ์กับนานะอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแฟนกัน
อ๋อ
ใช่แล้วด้วยความเจ้าชู้ของเขาก็จะแบบ ไปยุ่งกับคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรเงี้ยใช่
ครับ อ๋ออ่ะนี่เป็น character ของเจเจนะฮะถัดมาน้องสกายครับ น้องสกายบอกขอไมค์หน่อยครับโอ้ท่าตอนขอไมค์น่าสงสารมากเลยอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับสกายวงศ์รวีนติธรครับรับบทเป็นโจครับ ก็ character ก็สั้นๆง่ายๆครับผมก็เป็น คนขายตัวริมถนนครับผม
อ๋อแล้วเจอปิงปองบ้างหรือเปล่า ได้เจอไหมมีไหม
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
มีไหม
ก็ สักเท่าไหร่ดีนะฮะ
เดี๋ยวรอดูใน trailer
เดี๋ยวรอดู trailer ครับผม
เราดู trailer จะรู้ว่าราคาของน้องสกายในซีรีส์เรื่องนี้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวไปคุยกันในทีหลังนะฮะอ้าวเดี๋ยวสอบถามถึงบรรยากาศในกองกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เห็นบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่เราเกริ่นไปเนี่ยมันใหม่นะฮะที่มันเป็นแนวลึกลับ แล้วก็มีดราม่าปนด้วย
ทะเลกว้างไกลและเพียงแต่จะรู้ว่าสีส้มขอบฟ้า ทุ่มเทพลังเพื่อประกายลึกลงจะเจออะไรจะมีสิ่งใดภายใต้แผ่นน้ำสุดไกลที่ส่องที่เธอเคยมองมันว่าดี เธอลองมองให้ดีๆลองหยุดมองและลองคิดอีกทีถ้าหากทุกสิ่งที่เห็นถ้าหากทั้งหมดนั้นเป็นภาพลวงตาทะเลแสนไกลปล่อยให้สิ่งสีครามหมายความเข้าใจ และลึกเองจะรู้ ฟ้างดงามเพียงใดแต่อย่างไรมันก็ต้องมืดมนไม่ว่าใครต้องมีความจริงเก็บเอาไว้อยู่ในใจ ของคน จะรู้ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ความจริงกับความฝันที่ยังค้นไม่เจอฉันหวั่นใจฉันในวันนั้นความเป็นจริงมันไปทำร้ายเธอ ให้ต้องเสียใจ Yeah ฉันเลยสร้างกายใหม่เป็นสิ่งสีความหมายความเหมือนใจมัน เหลือเกินจะรู้ เธอจะอยู่หรือไปสักวันที่คนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยอยากถึงจะหากตรงนั้นมันอันตรายที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน ความรักสีครามไม่มีใครรู้ใครเข้าใจข้างในฉันคือใคร ฝากฟ้าจะและมืดมนความเงียบที่โหดร้ายเขาคือใคร ต้องมีคนนั้นที่เข้าใจที่สุดฉันคือใคร และพร้อมที่จะก้าวผ่านเธอจะอยู่หรือไปสักวันที่คนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันมันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยอยากถึงจะหากตรงนั้น มันอันตรายที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉันใครเข้าใจฉัน ใครเข้าใจฉัน ใครเข้าใจฉัน ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยนะครับ ให้น้องพัดแห่งชนุดมนะครับ รวมถึงน้องๆนักแสดงนำ5 คนนะครับ ที่มีโชว์พิเศษมาฝากพี่ๆทุกท่านแบบนี้นะครับอ้าวเดี๋ยวให้น้องๆลงไปพักกันก่อนนะครับ ขอบคุณน้องๆทั้ง 5 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วขอบคุณน้องพัดด้วยนะครับ โอ้โห คือจริงๆชอบทุกคนเลยถึงแม้ว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์เนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยน่าจะ keep character มานะครับ ซึ่งอย่างน้องเจเจเองเนี่ย อันนี้เราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้ว แต่วันนี้ผมเองอาจจะต้องไปเรียน